ทุกวันนี้การใช้ชีวิตประจำวันคงหนีไม่พ้นเทคโนโลยี เพราะฉะนั้นธุรกิจก็เช่นเดียวกัน เราต้องนำเทคโนโลยีมาปรับใช้กับธุรกิจของเรา เพราะถ้าเราไม่นำเทคโนโลยีมาปรับใช้ในธุรกิจของเรา เราก็จะเป็นคนล้าสมัยตกยุค เพราะทุกวันนี้กระแสโลกนำธุรกิจด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ การผลิต pattern กระดาษแบบเดิมๆ แล้วเย็บผ้าดิบมาลอง fitting แบบเดิมๆ ต่อไปคงล้าสมัยแล้วครับ ตามกระแสโลกไม่ทัน เพราะฉะนั้นทุกคนจึงต้องเรียนรู้เพื่อนำเทคโนโลยีมาปรับใช้กับธุรกิจหลักของเรา เราจึงขอเสนอตัวเป็นผู้แนะนำและเป็นที่ปรึกษาการปรับเปลี่ยนครั้งนี้ จากการทำ pattern กระดาษแข็งแบบเดิมๆมาเป็นดิจิตอลตามเทรนด์กระแสโลก ซึ่งทุกคนก็รู้ว่าถ้าเราไม่ปรับตัวให้ทันกระแส เราก็คงอยู่ยากในโลกธุรกิจทุกวันนี้ เรานำโปรแกรม 3D Fitting จำลองเสมือนการเย็บจริง มาใช้ทดแทนการเย็บลงบนผ้าดิบ แล้วเรียกเด็กในโรงงานมาลองใส่ดู ซึ่งเสียเวลามากครับ และเสียผ้าไปฟรีๆ บางทีลอง 4 รอบ 5 รอบกว่าจะได้ชุดที่เราต้องการ ซึ่งเรามาปรับเปลี่ยนมาเป็นโปรแกรม 3D Fitting จำลองเสมือนการเย็บจริง สามารถเห็นได้ทันที ใส่ลายผ้าที่เราต้องการ และแก้ไขจนกว่าคุณจะพอใจ ที่พูดมาทั้งหมดนี้ทุกอย่างทำด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ทั้งหมด ไม่ต้องมานั่งเก็บ pattern ให้รกโรงงาน ไม่ต้องมานั่งเย็บผ้าให้เสียเวลา ลูกค้าสามารถเข้ามาแก้ไขพร้อมไปกับเราได้ผ่านระบบออนไลน์ต่างๆ เช่น Zoom ที่ทุกคนใช้กัน หรือ TeamViewer หรือ AnyDesk ลูกค้าไม่ต้องเดินทางมาที่โรงงาน เพื่อดูเสื้อผ้าที่สั่งผลิต สามารถดูผ่านออนไลน์ และแก้ไขไปพร้อมกันได้ในระบบออนไลน์เลย ถ้าเป็นระบบเดิมๆ ต้องทำ pattern บนกระดาษแข็งก่อน แล้วเย็บผ้าจริงขึ้นมา แล้วให้ลูกค้ามาดูตัวอย่างที่โรงงาน ซึ่งตอนนี้อาจจะไม่สะดวก และไม่ทันสมัยไม่เข้ากับยุคสมัยปัจจุบัน ซึ่งทุกอย่างอยู่บนแพลตฟอร์มมือถือเครื่องเดียว ที่พูดมาทั้งหมดนี้คุณลงทุนเพียงหลักหมื่นบาท เพื่อปรับเปลี่ยนกระบวนการหลักในการผลิตเสื้อผ้าสำเร็จรูปทั้งหมด สู่รายได้หลักล้าน คุณคิดว่ามันคุ้มกับเงินลงทุนที่เสียไปไหมครับ เพราะว่าถ้าคุณไม่ลงทุนปรับเปลี่ยนกระบวนการการทำงานแบบเดิม สู่ยุคดิจิตอล 5G ธุรกิจของคุณอาจจะไปต่อลำบาก หรือล้มหายตายจากไปจากธุรกิจ ก็เป็นไปได้